千古纵心愿，执手共对。一手抚跟随，
ใครอยากเป็นพี่น้องกับเจ้ากันล่ะ
山雨心，心却难违。
อืมอืม
มีมีมีใคร รังแกเจ้าใช่ไหม
ใครจะกล้ารังแกข้า พี่สาม ข้าช่วงนี้ มักจะคิดถึงตอนอยู่ที่เรือนนอก ที่นั่นน่ะอิสระเสรี ไม่มีข้อจำกัดใดๆ อืม อืม ถ้ามีคนรังแกข้าจริงๆ ท่านจะล้างแค้นแทนข้าไหม
มีคนรังแกเจ้าจริงๆเหรอ
ใครจะกล้ารังแกข้า ข้าเก่งจะตายไป อืม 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 อืม
ข้าส่งเจ้ากลับนะ
อืม อืม ข้ากลืนกลับไปแล้ว เออ ข้ากลืนลงไปแล้ว ฮะ อืม อืม พี่สาม
ฮะ
ข้าอยาก ข้าอยากให้ท่านอยู่กับข้าตลอดไป
ข้าจะอยู่กับเจ้าตลอดไปอยู่แล้ว ชาติหน้าก็จะ อยู่กับเจ้าตลอดด้วย
อืม ชาติหน้า ก็ต้อง อืม เป็นพี่น้องกัน ฮะ
ใครจะเป็นพี่น้องกับเจ้ากันล่ะ